โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมเดิมนะครับ Dragonball Z Dokkanbattle นั่นเองนะครับวันนี้จะมาทำการเรียกได้ว่าเป็นการรีวิวรอบสองแล้วกันนะครับเป็นการรีวิวผู้เฒ่าเต่า LR นะครับตัวฟรี LR ตัวใหม่ล่าสุดของเกมเราของโดคังนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันว่า part สามเนี่ยมันได้ EZA นะครับมันได้ EZA คือแต่แรกก็เก่งแล้วนะตอนไม่ได้ EZA นี่ก็ถือว่าเก่งระดับ LR sub top แล้วอะคือแบบมี L เป็น LR ที่แบบว่าเก่งรอบด้านมากๆเลยครับ ซึ่ง skill มันเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของพวก skill ผู้นำอะไรอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปตอนคลิปของมันคลิปเก่านะครับมันจะเปลี่ยนผู้นำเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้มากกว่านะซึ่งก็จริงๆนะครับเปลี่ยนเป็นหลัก ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคีย์บวกสามนะครับผู้นำของขาดบ้านเต่านั่นเองนะครับส่วนเรื่องของถ้าไม้ตายเนี่ยมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตรงไม้ตายใหญ่ครับสิบแปดที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปก็คือมันไม่เชิงเปลี่ยนนะมันเป็นแบบเป็นเชิงเพิ่มมากกว่านะครับจากตอนแรกที่ไม่ได้ EZA แบบตอนยังไม่ได้ EZA นะมันก็คือเป็นการตีแบบ mega colossal เนาะแล้วก็เพิ่ม เอ ที เค หกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้แต่พอ EZA ปุ๊บเนี่ยมันจะตีเท่าเดิมครับตี mega buff เอ ที เค ของร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของการ seal super attack ของศัตรูนะสามารถ seal ได้เวลากดใช้ไม้ตายใหญ่เวลาตีไม้ตายสิบแปดคีขึ้นไปนะ seal ได้แล้วก็ตีแรงด้วยครับนะคือมันตีแรงขึ้นเนื่องจากว่าเป็น เอส เอ เวลยี่สิบห้าไงเห็นไหมด้านล่างนี้ครับเพราะว่าเป็นตัวละคร EZA LR ก็จะ เอส เอ เต็มยี่สิบห้าส่วน passive เนี่ยก็ passive ยังคงหลักการเดิมครับจะเปลี่ยนเป็นตรง buff นิดนึงนะครับเป็น buff เล็กน้อยนิดหนึ่งก็คือ buff defense เนี่ยจากตั้งต้นมาก่อนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพอ EZA ปุ๊บเปลี่ยนมาเป็น buff defense หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff defense ตั้งต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ support เนี่ย support ดีขึ้นมากครับนะก็คือจะ sup ให้กับ cat ของบ้านเต่าครับผม sup cat นี้นะครับคีย์บวกสามแล้วก็บวก เอ ที เค Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรดีครับนะคือแม่ง support ที่แรงมากๆตอนนี้ support แรงแล้วก็ตัวเองแม่งก็เก่งด้วยครับตีก็แรง sup ก็แรง ถึกก็ถึกนะเว้ยแล้วแม่งหลบไปต่างหากด้วยครับนะมีตายเกิดอีกด้วยครับโคตรเก่งนะส่วนที่เหลือก็คือเหมือนเดิมนะครับโอกาสในการหลบก็มีน้ำใช้เหมือนเดิมนะ active ก็เหมือนเดิมครับผม active skill เหมือนเดิมระบบใหม่เหมือนเดิมครับในการชุบชีวิตนะอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะแยะเท่าไหร่ครับเปลี่ยนแค่ตัวเลขของการ buff defense กับ buff support นั่นเองแล้วก็เอฟเฟกต์ตรงไม้ตายใหญ่ด้วยแล้วก็เรื่องของผู้นำมันด้วยครับผู้นำ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนะก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะไม่ได้โชว์อะไรมากมายเท่าไหร่ครับจะมาเป็นโชว์แบบแค่คลิปสั้นๆแล้วกันนะไม่ต้องมาโชว์อะไรมากมายนะเพราะว่าเราก็โชว์ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เนาะมันก็เก่งระดับหนึ่งนั่นแหละนะซึ่งคิดว่าพอ EZA เนี่ยมันก็เก่งขึ้นไปอีก <laughs> ตีแรงขึ้นไปอีกครับแล้วมันดีมากๆคือการ support ของแม่งเนี่ยนะ sup ให้กับพวกโกคูได้ดีมากๆเลยครับ support แบบโอ้โหสุดยอดนะ คือตัวฟรีจากจักรวาลเจ็ดนี่คือ support กันละนาวเลยครับนะ ทั้งตัวฟรีของ ยู ไอ ตัวสีเหลืองตัวนี้นะ support ได้แล้วก็ลิงก์ได้ดูดิ นะ คือเวลามันเอาไปยืนคู่กับไอโกคูหกปี ยู ไอ นะแม่งดีนะเว้ย คือแม่งลิงก์ได้ดีแล้วก็ support ได้ด้วยไง support อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยดีมากครับ ก็ sup ให้กับ ยู ไอ หกปีได้ด้วยต่างหากนะแล้วเมื่อกี้คือ ยู ไอ หกปีผมแม่งตีสี่ล้านเจ็ดถือว่าแรงนะ โอเคนะครับ มา รอบนี้ครับ ดูกันว่าเป็นยังไงโผล่มาแล้วเท่าเต่า LR ของเรานะครับนะ defense ตั้งต้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ตั้งต้นนะฮะดูเท่าไหร่กันนะแสนห้า defense ครับ ลิงก์กับ LR หกปีนั่นเองนะอยู่กลางในสุดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นแสนหก defense ไม่เป็นไรครับ อยู่หน้าสุดไปแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งไม่ได้โจมตีก่อน เพราะแม่งบอสแม่งจะตายหาแล้วครับ <laughs> มา คิดว่า damage แบบนี้คือ support มีแค่ตัวเดียว link link ไม่ได้เยอะมากมายครับ ลิงก์สามลิงก์นะ แต่ damage คิดว่าน่าจะถึงหลักสามล้านกว่าๆเกือบสี่ล้านนะ ผมเชื่อนะสี่ล้านถึงไหมสี่ล้านสี่ได้ไง <laughs> แรงกว่าที่คิดนะเนี่ย คือแรงกว่าตอนไม่ได้ EZA เยอะมาเยอะมากๆครับ critical สามล้านแล้วก็ซิลด้วยดูดิ ดูความโกงของมันดิครับ ซิลได้แหละคือสำคัญ ผมว่าใน เอส บี อาร์ แม่งแบบ โอ้โห เป็นตัวฟรีที่แบบทำแบบฟรีๆนะเว้ย ไม่ได้เปิดกาชาหาเลย แล้วก็แบบไม่ได้ทำยากเท่า LR Prime Battle ด้วย แล้วความเก่งนี่คือเก่งถ้าตัวกาชาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับ นะ damage ก็แรง อย่างเมื่อกี้แรงไหมล่ะสี่ล้านดีกว่า มันถือว่าเป็น damage ที่ถือว่าค่อนข้างจะแรงแล้วครับ แรง ถึกไหมเรื่องของความถึกคืออาจจะไม่ได้ถึกมากครับ มี defense ที่หลักแสนสองแสนอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันชดชดเชยได้ด้วยการหลบไงโอกาสหลบแบบ medium chance อะไรอย่างนี้ ผมก็อยากให้มันเข้าเซิร์ฟ จี บี เร็วๆอ่ะนะอืมเป็นตัวฟรีที่ผมเล่นแล้วชอบมากเลยครับ มีลูกเล่นแพรวๆรอบด้านมาก แต่ก็อย่างว่าหกปีเซิร์ฟ จี บี มันมา มันก็ไม่ได้แบบตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะ เพราะเราเห็นไปแล้วครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ มันโดน spoil มาแล้วอ่ะเออใครก็เห็นแล้วครับ กิจกรรมแม่งใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นะอยากให้แบบทั้งสองเซิร์ฟมันแบบเท่าเวลาเท่ากันสักที แต่คงเป็นไปไม่ได้ครับ มันคงเป็นไปได้ยากมาก ก็คือจะมีแต่อีเวนต์พวกฉลองตามปีเนาะ พวกกิจกรรมดาวน์โหลดอะไรอย่างงี้มากกว่า นะ จะได้มีความแบบมีสิทธิ์ในการให้เท่าเทียมกัน <laughs> นี่ครับเออ นะ คือตัวผู้เฒ่าเต่าเนี่ยแม่งอยู่ได้หลายแคทมากครับ เป็นตัวฟรีที่แบบว่าเหมือนตัวกาชาเลยเว้ย คือแบบครบเงื่อนไขตัวกาชาเลย แคทให้อยู่เยอะ เก่งรอบด้าน แม่งคือตัวกาชาเลย นะ แคทก็เยอะนะ คือแคทมันเยอะจริงครับ เดี๋ยวกดให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหนครับ นะ แคทมันเยอะเหมือนแบบ เหมือนแอลวาโกฮังฟ้าเลยมั้งเนี่ยฮะ เยอะนะเห็นไหมเนี่ยกี่แคทอะเป็นสิบมั้งเนี่ยฮะเยอะมากครับ Full Power ก็อยู่ใช่ไหม Full Power นะ patch พวกพลังขึ้นเต่าอะไรเงี้ยอยู่หมดเลยครับนะโคตรดีนะครับแล้วก็สามารถนำไปเล่นในพวก เอส บี อาร์ ได้สบายนะ เอส บี อาร์ ไหนๆก็ได้ครับเนี่ยเพราะว่าอยู่ได้หลายแคทไงด่านจักรวาลด่านพลังขึ้นเต่าด่าน Full Power ด่านสีด่านอะไรก็แล้วแต่ด่านตัวดีได้หมดเลยครับแล้วแม่งแบกได้ด้วยนะ stun มีซิลมีความแรงก็มีนะครับชุบชีวิตก็มีนะอะไรอีก <laughs> แต่ว่าเวลาเล่นใน เอส บี อาร์ นี่คืออาจจะโดนโจมตีหนักเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบมี defense ที่แบบว่าถึกมากในการรับ damage เอส บี อาร์ หรือเปล่าวะนะคือใน เอส บี อาร์ ไม่ตายมันไงก็แรงอยู่ดีครับนะต้องมีโอกาสในการหลบเอาครับแบบ medium chance ซึ่ง medium chance นี่ก็แบบว่าค่อนข้างจะน้อยครับนะพึ่งพาเป็นเป็นหลักการไม่ได้อยู่แล้วครับแบบ medium chance ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ได้อยู่นะ turn นี้นะครับมี support ของนี่สองเหม่งนะครับ support ที่ตีหลักสองล้านนะมันมีกี่ตัวแล้วเป็นตัวฟรีด้วยไง <laughs> ตายก่อนมั้ยเนี่ยฮะอย่าเพิ่งเบิ้ลนะเว้ยโอ้โหไอเวนเอ้ยแม่งอะไรวะแล้วแม่ง critical ในรอบแรกไม่งั้นคือได้โชว์ไปแล้วผู้เฒ่าเต่าได้โชว์โจมตีไปแล้วเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์แบบตำแหน่งมาดีแล้วนะเนี่ยโอ้โหเวรกรรมอ่าแย่เลยฮะแบบนี้ โอ้โหเอ้ยให้ตายเถอะนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวโชว์ครั้งหน้าก็ได้เพราะว่าแบบอย่างที่เห็นนะ support แม่งก็เก่งเหลือเกินจะตีแรงอะไรขนาดนั้นครับนะ support แม่ง support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตีสองล้านสามล้านน่ะบ้าไปแล้วครับนะผมตายไปแต่ turn นี้ไม่น่าตายเนาะโอเคมาให้โชว์อีกรอบหนึ่งครับมาอยู่หน้าไปเลยครับผมให้โชว์แบบเต็มที่เต็มพิกัดไปเลยอยู่กลางในสุดแต่ว่ามันล็อกตำแหน่งไงล็อกแม่สองเหม่งเดินได้โคตรสวยไม่เป็นไรนะมาดูซิว่าผู้เฒ่าเต่าจะรอดพ้นจากน้ำมือของดับเบิลไลหรือเปล่าครับโดนโจมตีมาสี่ครั้งมาดูซิว่าจะพิวแค่ไหน defense แสนเก้า defense ครับส่วนไอ้สองเหม่งตัว ที ยู อาร์ แม่งแสนแปดไอ้สัสเก่งมากเลยฮะโอ้โหอันนี้แม่งแย่งซีนงานปะเนี่ยฮะจะมาโชว์ผู้เฒ่าเต่าแม่งมาโชว์สองเหม่งเฉยเลยครับนะโอเคมาดูกันครับแม้ตายใส่มันไหมหลบไปหนึ่งครั้งแบบผู้เฒ่าเต่าหล่อเท่โดนไหมหลบไหมแหมแสนหกก็แสนหกมันก็ไม่ได้แรงนะดูห้าล้านหนึ่งครับแรงเออแรงกว่าตอน EZA จริงว่ะคือแบบแม่ง แล้วเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลครับถ้าเบิ้ลก็คือจะตีแรงขึ้นไปอีกครับ มันจะตีแรงไม่แรงกว่านี้แหละแต่ว่ามันจะแรงประมาณสักหลักสองล้านสามล้านได้เลยอะเวลาตีเบิ้ลนะนะ อย่างที่บอกไปในคลิปเก่าครับ มารอบนี้ก็คือ support defense สองตัวนะ defense น่าจะขึ้นระดับสองแสนกว่าได้เท่าไหร่สองแสนสอง defense นะครับอืมนะเยอะอยู่ ช่องสองไปแล้วกันนะครับมา ได้เวลาโชว์อีกรอบหนึ่ง damage คือแม่งแบบเวลาตีแม่งตายใหญ่ชัวร์ๆคือแม่งแบบหลักสามล้าน M บวกอะ จากเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนเวลาไม่ตายใหญ่ตอนไม่ได้ EZA นะคือต้องหลักสองล้าน M บวกแต่พอไม่ตายใหญ่นี่คือตอน EZA แม่งคือสามล้าน M บวกคือแม่งแบบเพิ่มไปอีกล้านหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับ นะเพราะมี support คู่ของนั่นอยู่ไงของสองเหม่งอยู่ครับเป็น super buff ของทีมเราเลย นะไอตัวเนี้ย support ที่ดีมากๆผมบอกเลยนะ ถ้าใครไม่ได้ทำมาคือพลาดนะตัวเนี้ยสองเหม่งเนี่ย เนี่ยครับล้านเก้าตี critical ก็แรงครับ มา สี่ล้านห้าครับเกือบสี่ล้านหกสุดยอดไปเลย ลิงก์ไม่ได้ full มากนะ แต่ก็ระดับหนึ่งครับอืมไม่ critical ถ้าคีนี่คือแรงแน่นอนไม่ต้องห่วง นะยังไงก็คือแนะนำให้อัพ critical นำถ้าใครจะอัพผู้เฒ่าเต่าตัวนี้นะครับเวลามาเซิร์ฟ จี บี หรือว่าใครเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เซิร์ฟ Japan เนี่ยอัพ critical นำจะดีกว่า แต่ผมไปอัพเบิลนำไงมันแล้วแต่คนครับจริงๆคือ critical นำจะดีกว่าอยู่แล้วตรงนี้เพราะว่ามันตีแรงไงเวลาคีก็โลกแตกไปเลยอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ มา turn นี้ว่ายังไง turn นี้คือค่อนข้างจะแบบ โอ้โห จะได้โชว์แบบ full link ก็ไม่ได้เนาะเห็นไหมนี่คือลิงก์แบบทำงานแบบมีลิงก์พลังขึ้นเต่ามาด้วยนะแต่ว่าบอสแม่งจะตายก็ไม่ตายครับคือแบบทีมผมเมื่อกี้แม่งแบบปิดฉากไม่ได้หกปีไม่ยอมเบิ้ลไม่ยอมคีอะไรเงี้ย ไม่งั้นคงแม่งตายไปแล้วล่ะเบต้ามาจินเนี่ยไม่เป็นไรครับมา คงเหมือนเดิมนะลูกแก้วก็ไม่เต็มคีไม่เต็มโอ้โหเสียดายมาก ไม่เป็นไรก็ได้วะยอมก็ได้ แล้วได้ต้องขโมยได้ไงประเด็นนะ หลบด้วยไง โหดไหมล่ะ ไม่ตายมันก็หลบได้ อันต้าอันสติง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าล้าน damage แล้วเนี่ย support สองตัวนะ แล้วก็ลิงก์ตรงกลางถ้าลิงก์ตรงกลางจะดีกว่านี้เยอะเลยครับนะถ้าไปลิงก์ตรงกลางลิงก์ตรงช่องกลางนะจะได้ลิงก์พลังขึ้นเต่าจากโกคู ยู ไอ มาด้วย นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือน่าจะหกล้านได้ไหม เกือบหกล้านได้นะเป็นถ้าอยู่ช่องกลางนะ แต่ว่าต้องให้มันตีช่องแรกไปเพราะว่าเบต้ามันจะตายแล้วไงเบต้ามันจะตายแล้วครับนะไม่งั้นนี่คือเดี๋ยวอดโจมตี มาครับรอบนี้นะครับคือ จะมีลิงก์ของโกฮังพิกาโลมาคอยช่วยด้วยนะครับลิงก์ของโกฮังพิกาโลมาคอยช่วยแล้วก็ support อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยน่าจะแรงระดับหนึ่งแต่คิลูกแก้วแม่งก็โอ้ย คิไม่เต็มไม่เต็มหลอดอะขาดแค่คิเดียวจะเต็มไม้ตายใหญ่อยู่แล้วเนี่ยจะได้แบบเต็มที่อยู่แล้วไม่ไม่ได้ จะสุดก็ไม่สุดนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับน่าจะขึ้นสักหลักห้าล้านอยู่แล้ว ห้าล้านสองจริงครับห้าล้านสอง มันหกล้านจะถึงไหมวะหกล้าน damage สี่ล้านหกครับ critical ก็เห็นไหมคือแบบแม่งพรวดเดียวแม่งตาย <laughs> มันตัวละครฟาร์มฟรีครับขนาดนี้คือตัวกาชาแล้วเว้ยขนาดเนี้ยความเก่งขนาดนี้คือตัวละครกาชาดีนั่นเองครับไม่ต้องพูดอะจริงๆไม่ต้องสืบเลยอะ แม่งแบบครบเครื่องขนาดเนี้ยมันไม่ดีได้ยังไงครับโคตรดี มารอบนี้ ในเวลาโชว์แล้ว เราจะสามารถปิดฉากบูอ้วนได้ก่อนจะจบเท่านี้หรือเปล่า ถ้าหากว่าผู้เฒ่าเต่าติด critical หรือว่าเบิ้ลอะไรอย่างนี้คือมีโอกาสที่จะฆ่าได้นะผมคิดว่านะ มันทำได้นะเว้ยเอาจริงแล้วเนี่ยลองดูฮะ นะ support สิบเจ็ดกับสองเหม่งเหมือนเดิมนะ defense ก็หลัก สองแสนสอง อะไรอย่างนี้เหมือนเดิมใช่ไหมเออ นะครับ defense ไม่เกิน สามแสน ครับไม่เกิน สองแสนห้า สองแสนหก หรอกมั้งผมว่านะคิดว่านะ แบบว่าไม่ได้ใช้ support item อะนะ เออก็ถือว่าก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยมากครับกลางๆครับ นะถ้าโดนไม้ตายมันก็เจ็บอยู่ดีนะ สี่ล้านห้าครับรอบนี้ครับอืมไป critical ไหมไม่คีโอ้เสียดายจังเลยไม่เบิ้ลด้วย ในคลิปนี้คือยังไม่ได้เบิ้ลสักครั้งเลยนะเนี่ยเออแต่คีตลอดคีอยู่บ่อยเหมือนกันแล้วหลบด้วยเมื่อกี้ เสียดายไม่ได้เบิ้ลโชว์เลยครับ ในคลิปก่อนหน้านี้คือได้เบิ้ลอยู่นะเบิ้ลทั้งเบิ้ลธรรมดาแล้วก็เบิ้ลไม้ตายด้วย แต่ในคลิปนี้ไม่ได้โชว์เบิ้ลเลยเสียดายมากไม่เป็นไรครับนะ อย่างน้อยคือมันก็เก่งขึ้นจริงๆครับนะอย่างที่เห็นว่ามัน damage แรงเก่งขึ้นเรื่องของการ support อะไรอย่างนี้นะครับเก่งขึ้น มี defense ขึ้นมานิดนึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้ buff ใหญ่โตมากแต่ว่าหลักๆคือ buff support buff เยอะนะครับ buff แรงขึ้นอีกสี่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนไม่ได้ EZA นี่คือ buff ให้กับ cap ขึ้นเต่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออพูดผิด buff ให้กับ cap ขึ้นเต่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนพอ EZA ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีบวกอีกหนึ่งด้วยดีนะครับดีมากคือดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เก่งกว่าตอน EZA มากนะแต่คือมันเก่งกว่าตอน EZA จริงๆนะครับนะคือมัน support ให้กับทีมได้ไงทีมมันจะเก่งขึ้นไปอีกครับนะแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วย คือจากเมื่อก่อนคือตีหลักสี่ล้านอะไรเงี้ยได้ยากใช่ไหมแต่พอ EZA นี่คือตีหลักสี่ล้านง่ายๆเลยครับอะไรแบบนี้นะก็เก่งมากนะครับนั่นแหละนะงั้นก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็ถ้าหากว่าคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ช่องเราเหมือนเดิมเลย นะครับแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับงั้นก็โอเคแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้